ต้นประดู่เนี่ยนะอ่าประดู่เนี่ยหมุดตรงนี้เมื่อกี้ที่เราดูใช่ไหม
โอเค
แล้วเดี๋ยวจะไปหมุดต่อไปเดินระวังหน่อยนะ
ดีแล้วแม่กับพ่อไม่ต้องมาหรอก
ที่ที่ที่ชื่ออะไรอาแนนนะครับ
ใช่จ้ะ
เนี่ยเดินดูเสร็จดูเนี่ยมันยังมีอยู่ที่บน
แต่ว่าไอ้ไอ้ป้ายที่ว่าป้ายนั่นอ่ะถ้าพี่จะเก็บไว้ก็เก็บได้นะ เพราะว่าผมทำอะไรอะไรเรียบร้อยที่ว่าร้านปูทานนะที่ต้นไม้นะเก็บไว้เลยพี่เก็บไว้เจ้าเขาบอกไม่ว่าจะดับผมไม่ได้ดับอีกนะเขา
อ่าได้ไหมอ่ะ
พี่ทูนต้องซื้อเครื่องตัดหญ้าเนี่ย
มีครับเครื่องตัดหญ้าก็มี
เหรอ
มันมันแค่ทำแค่ว่าสองคนมันทำไม่ไม่ทันครับ
ทำไม่ทัน
ก่อนก็ตัดตัดตัดมันเพื่อเพื่อตัดมันก็ไม่ทันเพราะว่าเราไปเอาตัวใหม่มันก็ตัวเก่ามันก็ขึ้นเร็วกว่า
ว่ามันขึ้นไว
เราต้องมีกำหนดอะตัดอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย หรือไม่ก็สองอาทิตย์ครั้ง หรือไม่ก็เดือนละครั้ง
ตอนนั้นผมต้องไล่ตัดไล่ไล่เฉลี่ยกันไปขั้นมันขึ้นมาอีกแล้ว เพราะว่ามันสิบแปดไร่นะพี่ตรงเนี้ย
อืม อ๋อ มันเยอะ
เจอไหมตรงนี้เขาเจอไหม
เจอครับเจอ
ไหนอ่ะ
เจอทุกหมุดแหละ
เออเนี่ยหมุดเก่านะเออเนี่ยสีแดงเนี่ยอ่ะมันต้องกระชากไอ้พวกนี้ออกสิ
อืม
เนี่ยอ่าเอ้ยหมดอยู่นี่เนี่ยหายที่ไหนเห็นไหมทางกล้องแล้วชี้ได้ไหนหมดอยู่ไหน
เฮ้ยทำไมมันมันเอ้ยนี่มันแผ่นหมุดหรือเปล่า
ไหน
เนี่ยครับ
อ๋อ นี่ไงหมุดอยู่ตรงนั้นอะตรงมือเฮ้ยตรงนั้นเหรอ
เนี่ยครับ
ใช่เหรอ
เนี่ยแหละแท่งเก่ามันเนี่ย
รูปนี้รูปนี้อ่ะรูปรูป
เนี่ยแหละแท่งเก่ามันเลยล่ะ
แทงเก่าเหรอ่ะ
ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
เออเก่าอย่างนี้
มันถูกทุกตัวแหละ มันไม่ไม่ไม่ได้ล้ำเขตเข้ามาหรอก
กระชากชากนี่ออกไป
ทีนี้ว่าเขาจะเอา
แล้วแล้วใครมาเดินดูอ่ะ
อะไรครับ
ใครมาเดินดูน้ำม้วนมาเดินดูไหม
ก็วันนี้ก็มาก็
ไม่เขาเดินดูหมุดตามนี้ไหม
เดินกับเขาก็บอกว่ามันถูกแล้ว แต่ทีนี้ว่าเขาจะเอาทางเดินไงเขาแบบไม่ยอมเขาจะเอาแต่ทางเดินอ่ะ
อ๋อ
เหมือนที่เขาคุยแต่ก่อนนั่นแหละพี่
อืม
ว่าเขาใช้ประโยชน์ร่วมกันทีนี้ว่ามันไม่ใช่ของเขาไม่ได้กินสักหน่อยมันกินของเรามาหมดอย่างนี้ไง
เออเขาอยากทำทางเดินก็เขาดันที่ขึ้นมาดิใช่ไหม
ข้ามนู่นเลยไหมครับ
อ่าก็ตอบ
พี่ขึ้นไปตรงตรงนู้นเลยนะเพราะว่ามันจะไปอยู่ตรงต้นกาแฟนั่นนะ
อ่าน่าเห็นแดงๆอยู่นะเห็นไหมน่ะ
เดินได้หรอกมันรกจะมีแค่ตรงนั้นแหละ
แดงๆใช่ไหม
แดงๆแล้วก็ไปสแกแล้วก็ไปท้ายเลย
โอเคลองเดินบนนี้หน่อยเผื่อ
โอ้ย
เฮ้ย
ลวดหนามมันจะทิ่มมือ
อะไรบ้าง
สะกิดไปหน่อยนึงหญ้ามันจะบาดขานี่สิคนที่เป็นเรื่อง
เออนะ
ไปได้ไปได้หญ้ามันรกจัง
นี่เราลอยมาเดินกันเมื่อเช้า
อืม
แต่สระสระใหม่ยังไม่มีชื่อใครนะสระใหม่ ยังไม่มีใครจอง
ตรงนี้เปียกระวังนะ
เขากลับเขากลับช่วงนี้มันก็กลับไม่ได้อยู่แล้วพี่ ไปไหนก็ไปไม่ได้
อ้าวแล้วหมาไม่ใช่มันหลงอยู่ในไร่ล่ะ
อืมไม่ใช่ครับ มันวิ่งในไร่มันวิ่งทั่วมาแล้ว มันมีในไร่กับอยู่ในวัดครับ และทีนี้มันก็ไปตามมันก็ไม่เจอแล้ว เพราะตอนนั้นที่ว่าหายก็ยังตามเจอเลย
ไอ้ตัวนี้เจอไหมเนี่ยมีไหม
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวนะไม่ได้แทงหรือเปล่าว่าแทงตัวนู้นนะ
เอาลองดูดิต้องรูปๆดูดิส่วนมากจะอยู่ฝั่งอืมฝั่งด้านหลังมีไหม
ครับ มีครับมี
นะ
เนี่ยเนี่ย
นี่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
มันอยู่ในน้ำมองไม่เห็น
เห็นก้อนไหม
เช็คก่อน
ใช่ไหม
โอ้นี่นี่นี่
นะ
เจอแล้วเนี่ยเป็นก้อนแล้ว
เออเออเนี่ยอยู่นี่อยู่ตรงนี้นั่น
มัน
ตรงมือพี่นี่สองนิ้วเนี่ย
มันมันถูกหมดแล้วของเราไม่ได้กินของมาแล้ว
อ่า เนี่ย